สวัสดีครับพบกับแปะ DK นะครับวันนี้ก็เอาของมาถ่ายรวมๆดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างก็หลากหลายเลยนะครับ เราก็ดูภาพรวมๆก่อนนะครับ มีทั้งของใหม่ของเก่า ปะปนกันไปนะครับ ก็ของก็ถ้าของเก่าก็ค่อนข้างสวยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากด้านนี้ก่อนละกันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นพวกโลโก้สติกเกอร์ต่างๆนะครับผมอันนี้ก็ฝาถังน้ำมันใหม่นะครับของ Isuzu นะครับ ฝาก็จะมีปิดเปิดให้นะครับเงามากนะครับ นี่ปิดเปิดปั๊บ ของใหม่แท้นะครับมีดอกกุญแจนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ9เซนคนญี่ปุ่นบอกว่ามันจะเป็นรุ่นIsuzu Robocop แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับก็ลองวัดกันดูนะครับอ๋อลืมดูว่าเขี้ยวเป็นยังไง ก็ มี1 2 3เขี้ยวเหรอ นะครับถ้าใครรูปทรงเหมือนขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง9เซนจัดไป นะครับ อันนี้ก็ Air Loop นะครับ Air Loop ก็จะเป็นของพวก Hino Duto ที่ญี่ปุ่นนะครับอันนี้ก็แกะถ่ายมาแล้วสวยหน่อย นะครับนี่ นะครับ ของใหม่แท้นะครับไม่แพงครับ500กว่าบาทนะครับ แล้วก็สติกเกอร์เกี่ยวกับเรื่อง การประหยัดน้ำมันการไม่มีไอเสียนะครับผมแล้วก็สติกเกอร์ฮีโน่ ก็ PCS นะครับเกี่ยวกับเรื่องระบบเบรกโซน่านะครับ ต่อมา ตัวนี้นะครับก็ถือว่า ดูแล้วเหมือนมือหนึ่งแต่ดูอาจจะเป็นมือสองนะครับเป็นไอตัวโลโก้หน้ารถฮีโน่นะครับของฮีโน่ S700 นะครับผมดูจากคู่มือตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นของ S700 นะครับแต่ว่าจำสีไม่ได้ นะครับ ก็สภาพค่อนข้างดี เลยนะครับข้างในมันจะเป็นไฟ LED เนี่ยพอมองเห็นใช่ไหม นะครับมันเป็นเคลือบโครเมียมเงา นะครับแล้วก็เปิดไฟขึ้นมามันจะเปล่งแสงออกมาเลย เดี๋ยวต้องลองดูว่าไฟอะไร นะครับ แล้วก็คู่นี้ทีเด็ดเลยครับ ใต้ไฟนะครับของเด็กก้านะครับพอดีมีคนจองแล้วให้ผมหามานานแล้วล่ะโชคดีนะครับ ได้ใหม่ part แท้เลยนะครับนี่ ส่วนใหญ่แท้นะครับจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะมีวันที่ลงนะครับแล้วก็ ABS นะครับ แท้แท้ใหม่แท้หายากนะครับ อุปกรณ์ครบนะครับมันจะมีตัวเขี้ยวให้ด้วยนะครับสีดำนะครับผมแกะข้างเดียวดูก็พอนะครับ อันนี้ก็ฝาครอบดุมปาแมนนะครับล้อหลังนะครับขอบ16 17.5 ใช้ได้หมด ใช้ได้ทุกยี่ห้อ มือสองนะ แต่ว่าเหมือนกับเขาใส่ทีเดียวแล้วถอดหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับค่อนข้างใหม่อ่ะเอางี้ดีกว่าแต่ข้างหลังเนี่ยผมดูแล้วเหมือนกับน่าจะมีรอยใส่แล้ว นะครับก็ตีเป็นใหม่เก่าเก็บก็ได้ นะครับแต่ได้คู่นี้ไปก็ถือว่าคุ้ม นะครับราคามือสองแน่นอน นะครับแล้วนี่ก็ฝาครอบดุมฮีโน่นะครับด้านหน้านะครับน็อตนะครับอยู่ในถุงนะครับครบนะครับ นะครับ ของเก่าญี่ปุ่นนะครับ เห็นไหมซ้อนเงาสวย แต่ผมไม่แน่ใจว่าของแท้หรือเปล่า เพราะว่ามันไม่มีอะไรให้ผมดูแล้วนะครับ แต่ของญี่ปุ่นแน่นอนครับ แล้วก็อันนี้ถุงเกียร์นะครับ ลายมังกรของใหม่นะครับ ก็มีพี่ฝากให้ผมซื้อไว้นะครับ ค่อนข้างดีสวยนะครับ มีริ้วทองด้วยนะครับ แล้วก็โลโก้ Isuzu นะครับ ไม่ใช่ของแท้นะครับ แต่ไม่รู้ที่ไหนทำนะครับ แต่ก็ออกมานูนๆนิดหน่อยนะครับ จับแล้วมันนูนนิดหน่อย สวยงามครับ อันนี้นะครับ เป็นสีรุ้งนะเล่นสีเล่นแสง ติดอะไรก็ได้สวยหมดนะครับ ต่อมานะครับ นี่ละกัน ชุดฝาครอบล้อนะครับ6รูขอบ16นะครับ 17.5 นะครับผม โอ้ก็เราดูอาจจะไม่เงานะครับเลอะเทอะเลอะเทอะแต่ผมใช้นิ้วเนี่ย เห็นไหมโดนน้ำยาผมบอกได้เลย สวยแน่นอนชุดนี้นะครับ ขาครบน็อตยึดครบนะครับ ขาครบน็อตยึดครบนะครับ ค่อนข้างที่จะร้อนแรงสำหรับภาคอีสานนะครับ เพราะว่าคนภาคอีสานนี่โทรมาประจำเลยครับ ว่ามีไหมมีไหมนะครับ เขาน่าจะเล่นของแท้เลยครับ อาจจะดีกว่าของบ้านเราหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ขายดีมาก แล้วก็อันนี้ก็คือปิดกระจกหลังแคปนะครับ ของ Isuzu Deca นะครับ เขาทำเป็นลายสลักเนี่ยจับแล้วมันก็สะดุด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 แต่ไม่รู้วิธีการทำนะครับรับรองเด็ดไม่มีใครมีฮะลายมังกรนะครับใครชอบมังกรนี่นะครับ ก็ยังเห็นลวดลายเงาสวยสแตนเลสญี่ปุ่นนะครับต่อมาชิ้นนี้แล้วกันครับ ก็ชิ้นชายต่อฟันตอของอีซูเอ้ยของฮีโน่ดูโทษนะครับ มีข้างเดียวน่าจะเป็นข้างฝั่งคนนั่งนะครับใหม่แท้นะครับ ใครจะเปลี่ยนสำรองได้นะครับหรือใครจะเก็บเป็นชิ้นก็ได้ อันนี้แปะหน่อยนะบางคนนึกไม่ออก ผมก็พอดีไม่แน่ใจว่าเรียง1 2 3ถูกเปล่านะ ก็เรียงไม่รู้แน่ใจนะ เป็นสีโคมดำนะครับ เป็นของรถ Isuzu NKR EPR แน่นอนนะ ไฟท้ายเขา ถ้าเกิดใครที่แบบชอบโคมดำก็ลองดูนะครับ อันนี้เป็นฝาของ Make in ไต้หวันนะ แต่ก็มาจากญี่ปุ่นนะครับ ที่ผมเห็นอาจจะมีฝามีตำหนิบ้างนะครับ แต่โดยรวมรับรองเด็ด เพราะว่าผมก็เพิ่งได้มาชุดแรก ปกติจะได้เลนส์ใสมา นี่โคมดำนานๆทีได้มาเลยนะครับ ต่อมานี่ น่าจะของ S700 นะครับ เป็นของ Zero นะครับ สีอย่างนี้เราดูรู้อยู่แล้ว Zero ดีที่สุดของญี่ปุ่นแล้วเรื่องผมนะครับ ของ S700 นะครับ มือสองไม่ของแท้ตีราคาไปแล้ว อันนี้ก็นวมมือส นะครับ แต่ผมจำรายละเอียดไม่ได้ละอ่ะดูใกล้ๆดำด้ายแดงนะครับ ดำเงา สภาพผมบอกค่อนข้างดีเลยครับ แล้วก็เป็นรุ่นหนาด้วย รุ่นหนาเนี่ยมือหนึ่งก็ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับ มือสองก็1,000 กว่าบาทละกันนะครับ แต่น้องๆของใหม่เลย เดี๋ยวนะครับ ต้องวัดขนาดก่อน เพราะมัน วัดขนาดจะรู้แน่นอนนะครับ แล้วก็จะบอกได้ว่า ใส่รถอะไรได้บ้าง ขอวางแป๊บนึงครับ โอเคครับ ประมาณ 46 เซนนะครับ ก็รถอีซูโรโบคอปนะครับ 210แล้วก็ หน้าเติบนะครับ ก็300แรง310แรงนะครับ240แรงนะครับ แล้วก็ที่ว่าเขาแปลงร่างก็เงา อันนี้ได้มาข้างเดียวนะครับ แต่สวยเลยครับ ของเจ็ตนะครับ เจ็ตนะครับ ข้างหลังมันดูใหม่มากเลยครับผมว่าของใหม่นะ แต่ไอตัวโครเมียมเงาเนี่ยเหมือนกับเขาไม่ได้รักษามานะมันเริ่ม ไม่สวยเท่าไหร่ แต่ก็ไปทำให้มันเงา นะครับ แต่สวยข้างเดียว ใคร บอกได้ครับ อันนี้ก็ชุดไฟเลี้ยวนะครับ ของเมกา700ได้หมดนะครับ ทำเป็นเลนกลางนะครับ มีพวกฝาไฟ อันนี้ไม่แน่ใจว่าฝาเป็นไฟข้างหรือเปล่า นะครับข้างในก็จะเป็น ไฟเลี้ยว สวย ต่อมาก็เป็น กระจกไวเปอร์นะครับ ติดแล้วก็ ออกกระจกหน้ากระจกหลังกระจกข้างได้หมดนะครับ มีหลายลายนะครับ เพย์บอยก็มีนะครับ เก็บสะเก็ดปลาเป็นสีแดงใส แล้วก็มีเก็บ อุนจินะครับอุนจิ ใครทันด็อกเตอร์สลัมก็จัดไป นะครับ แล้วก็เกี่ยวกับพวก ท่าเรือนะครับ สวยดีนะครับ สีทองนะครับ ตัว หนาแข็งนะครับ แล้วก็ ค้อนเงินค้อนทองนะครับผม สุดท้ายแล้วก็เป็นปิดน่องนะครับ เป็นใหม่ของญี่ปุ่นนะครับ เป็นงานเพ้นสีละนะครับ อันนี้การ์ตูนกำลังดังเลย ชื่ออะไรนะ ดาบอสูรเหรอ นะนี่ นะครับ ตัวนางเอกนะครับ แล้วก็ลายอย่างนี้นะครับ ก็โดยรวมของรอบนี้ก็ถือว่า สวยนะครับ มีทั้งมือหนึ่งมือสอง นะครับ ชอบยังไง ติดต่อได้นะครับ 0825417914 นะครับ แปะ DK นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะโพสต์ ทั้งภาพทั้งวิดีโอนะครับ เอาไว้ให้ดูกันเล่นๆครับผม